ที่ทราบกันดีนะครับว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นยาขมสำหรับคนไทยนะฮะและก็ส่วนใหญ่แล้วก็เด็กไทยเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเลือกที่จะอยากจะเรียนมากนัก
ค่ะ
นั่นก็เพราะว่าจำนวนตัวเลขที่มากและก็เข้าใจได้ยากครับ แต่ว่าวันนี้ครับเรามีวิธีที่จะทำให้เด็กไทยเปลี่ยนความคิดกับการเรียนคณิตศาสตร์ที่มีหลายวิธีจากตัวแทนเด็กไทย ที่จะไปร่วมแข่งโอลิมปิก 2015 นะครับเพื่อเป็นเทคนิคในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ ผลสำรวจจากกระทรวงศึกษาธิการก็พบว่าเด็กไทยไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นอังกฤษและไทย พร้อมกันนี้ส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเด็กต้องเรียนพิเศษ เพราะว่าครูในโรงเรียนอาจสอนได้ไม่เต็มที่ และตัวเด็กเองที่ไม่มีความอดทนมากพอในการตั้งใจเรียน และด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับ เช่นการรู้สึกท้อ ความกลัว และไม่มี วิชาที่ชอบนะครับ ประกอบกับการเรียนการสอนในโรงเรียนที่ทำให้เด็กนักเรียนรู้สึกว่าได้รับความรู้ไม่เต็มที่ จนต้องเลือกที่จะไปเรียนพิเศษเพิ่มเติม ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับที่ครูและก็โรงเรียนต้องมองกลับมาให้ความสำคัญครับ
มักจะไปคิดว่าคณิตศาสตร์ยาก ยากแล้วก็เลย กลัว นะคะแล้วก็เลยไม่อยากเรียน เบื่อ เพราะว่าคิดว่ามันเกินความสามารถของตัว แต่ความจริงแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็น นิดเดียวถ้าหากว่า ได้รับฟังวิธีการสอน อีกแบบหนึ่งนะคะ เกิดความเข้าใจขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะสนุกถ้าเขามีความเข้าใจนะคะแล้วก็จะสนุกคือขออย่าให้เกิดความท้อ เด็กนะอย่าท้ออย่าเบื่อ อย่ากลัว อย่าเกลียด อย่าความรู้สึกเหล่านี้มันบั่นทอน
ขณะที่สสวท.พร้อมที่จะสนับสนุนและส่งเสริมทุกด้านในการส่งเสริมข้อมูลการศึกษาและเปรียบเทียบจุดอ่อนจุดแข็งของนักเรียนไทยและพัฒนาเพื่อให้เด็กไทยมีมาตรฐานที่สามารถจะทัดเทียมกับนานาชาติได้นะคะและยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้สังคมไทยและทุกภาคส่วนตื่นตัวและตระหนักถึงความสำคัญในวิชานี้ว่าสามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ค่ะสำหรับตัวแทนเด็กไทยในการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้ก็บอกว่าการเรียนคณิตศาสตร์นั้นเข้าใจง่ายแค่เราต้องเปลี่ยนความคิดว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่เราต้องแก้โจทย์ค่ะ
ที่ผมไม่ชอบอย่างชีวะเงี้ยผมอ่านไงก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจเพราะผมแบบไม่ค่อยชอบมันอะซึ่งแบบ หลักการง่ายๆคือเราต้องพยายาม คือมีคนเคยบอกว่าถ้าเกิดเราชอบวิชาใดหรือชอบที่จะทำอะไรเราจะสามารถทำโดยได้โดยที่แบบ happy ไปกับมันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลอง มองคณิตศาสตร์เป็น ไม่ใช่เป็นวิชาธรรมดาเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาแล้วเราคิดว่าการแก้ปัญหามันสนุกมันกับได้ใช้สมองในการหาทางออกเนี่ยครับแล้วรู้สึกว่า enjoy ไปกับมันได้ครับก็ทำให้ พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ
คือผมไม่ได้มองว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่แบบ ตัวเลขแบบตัวเลขเยอะๆแบบหมื่นแสนพันล้านครับแต่ผมว่ามองว่ามันเป็น puzzle มากกว่าครับมัน เวลาเด็กทั่วไปก็ชอบเล่นเกม puzzle ใช่ไหมครับ ผมเห็นก็ซื้อกันมาเล่นแบบเกมปริศนาต่อคำเกม ซูโดกุหรือแม้แต่หมากกระดานอะไรเองเงี้ยครับมองว่าแท้จริงแล้วคณิตศาสตร์อะครับก็เหมือนเกมเหล่านี้ครับก็คือใช้แบบกลยุทธ์ต่างๆแล้วก็ใช้วิธีแล้วก็แก้ปัญหามันออกมาครับมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยแบบไม่ต้องเล่นกับตัวเลขเยอะๆแต่ว่าโจทย์ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นตัวเลขเยอะไว้หลอกตาเฉยถ้าเรามองทะลุมันได้ก็จะไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยากและน่ารำคาญอีกต่อไปครับ
ปีนี้นี่พิเศษนะคะ เพราะว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศหรือ IMO 2015 เป็นครั้งแรกนะคะ ระหว่างวันที่ 4-16 กรกฎาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสครบรอบ 60 พรรษาค่ะ
เทคนิคของน้องๆนะฮะสามารถเอาไปใช้ได้ให้คิดว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเกม
<laughs> ดิฉัน
<laughs> เปรียบเทียบว่าเป็นเกมไหวไหมฮะ
จะตกไม่ตกแลอยู่ตลอดเวลานะคะคณิตศาสตร์หลายคนเนี่ยชอบมองว่าคณิตเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
<laughs> ครับ ครับ
บวกลบคูณหารก็พอแล้วนะคะ
ฮะ
แต่เราจะเห็นว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนแล้วแต่เป็นพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ทั้งนั้นตึกที่อยู่ก็ต้องคำนวณ
ครับ
นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ อย่างการวางแผนเงินในชีวิตประจำวัน ก็ต้องอาศัยตรรกะทางคณิตศาสตร์ทั้งนั้น
อืม
ดังนั้นแล้วอย่าไปปิดใจรับ
นะฮะใช้ตัวเลขทุกวัน
นะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ